ค่ะวันนี้ดิฉันนะคะดีใจมากเลยค่ะได้มายืนเวทีตรงนี้ค่ะเพื่อแบ่งปันเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งค่ะที่ดิฉันเชื่อว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตเด็กไทยได้ค่ะนั่นก็คือโปรแกรม Smart Kids Area เซเว่น ค่ะโปรแกรมนี้ค่ะหลายๆท่านหรือว่าทุกท่านที่อยู่ตรงนี้อาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนใช่ไหมคะดิฉันจึงอยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะมาร่วมรับฟังนะคะเรื่องราวดีๆที่พวกเรากำลังทำเพื่อเด็กที่กำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าค่ะทุกท่านสงสัยไหมคะว่าการที่เด็กคนนึงค่ะจะเติบโตอย่างมีคุณภาพนั้นมีปัจจัยอะไรบ้าง คำว่าเด็กเติบโตอย่างมีคุณภาพนะคะไม่ได้หมายถึงว่าเขาเรียนเก่งอย่างเดียวหรือว่าสอบได้คะแนนสูงๆเท่านั้นนะคะแต่คือการที่เด็กคนนึงค่ะสามารถพัฒนาตนเองได้ทั้งทางด้านร่างกายจิตใจและสติปัญญาค่ะดังนั้นค่ะการสร้างพื้นที่ปลอดภัยและการสนับสนุนกิจกรรมที่ครอบครัวทำกิจกรรมสร้างสรรค์ร่วมกันค่ะจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งค่ะที่จะส่งผลให้เด็กเติบโตอย่างมีคุณภาพได้ค่ะจึงเป็นที่มาของโปรแกรม Smart Kids Area เซเว่น นะคะที่พวกเราชาวเขตสุขภาพที่เจ็ดค่ะประกอบไปด้วยจังหวัดขอนแก่น ร้อยเอ็ดมหาสารคามและกาฬสินธุ์ค่ะเราพัฒนาขึ้นค่ะเพื่อให้มีกิจกรรมนะคะให้ครอบครัวมีเวลาคุณภาพร่วมกันค่ะผ่านกิจกรรมกินกอดเล่นเล่าทุกท่านเคยได้ยินใช่ไหมคะแล้วก็มีกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ แต่ก่อนที่จะมีโปรแกรมนี้นะคะทุกท่านทราบไหมคะว่าเด็กในเขตสุขภาพของเราค่ะขาดโอกาสค่ะในการเข้าร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์และก็ปัญหาสำคัญทุกวันนี้ใช่ไหมคะคือเด็กติดจอใช่ไหมคะทำให้เด็กขาดปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนและนอกไปจากนั้นค่ะเราได้มีการสำรวจข้อมูลผู้ปกครองในเขตสุขภาพที่เจ็ดค่ะเราพบว่าค่ะผู้ปกครองส่วนใหญ่นะคะมีปัญหาคล้ายๆกับศูนย์สิบสองเลยใช่ไหมคะเป็นผู้สูงอายุค่ะและน่ากังวลใจไปกว่านั้นค่ะผู้ผู้ปกครองที่เป็นพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงดูลูกด้วยตนเองเนื่องจากต้องไปประกอบอาชีพค่ะทำให้ไม่ได้มีเวลาคุณภาพร่วมกับลูกมากนักปัจจัยเหล่านี้แหละค่ะส่งผลให้เด็กขาดโอกาสในการได้ส่งเสริมพัฒนาการตามวัยของเขาค่ะ จากปัญหานั้นนะคะศูนย์สุขภาพจิตที่เจ็ดค่ะจึงได้ผลักดันให้เกิดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และผลักดันให้เกิดในเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนโดยใช้กระบวนการระดมความคิดแบบบูรณาการทุกระดับค่ะตั้งแต่ระดับเขตสุขภาพนำโดยท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่เจ็ดค่ะผู้บริหารทุกจังหวัดนะคะแล้วก็มีตัวแทนของระดับอำเภอระดับชุมชนและภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องค่ะเรามีโจทย์สำคัญเพียงหนึ่งโจทย์ค่ะว่า เราจะทำยังไงให้พัฒนาโปรแกรมเป็นหนึ่งเดียวที่มีความสอดคล้องและเป็นระบบเดียวกันแต่ยังคงยึดหลักว่าเราจะต้องดูแลเด็กให้ครอบคลุมทุกมิติค่ะ ดังนั้นค่ะ จึงได้มีการผลักดันโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งของกรมสุขภาพจิต เมื่อเช้าทุกท่านได้ฟังแล้วซาบซึ้งไหมคะ ชื่อว่าโปรแกรม Triple P ใช่ไหมคะ เรานำโปรแกรมนี้ค่ะมาใช้เช่นกันนะคะ เนื่องจากว่าเขตเรามีการขับเคลื่อนมาหลายปีตั้งแต่ปี หกสี่ เช่นกันค่ะ ผลลัพธ์เป็นไปอย่างดีมาก เราจึงได้นำโปรแกรมนี้มาบูรณาการร่วมกันกับโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งของกรมอนามัยชื่อว่า โฟร์ ดี for Health เคยได้ยินกันใช่ไหมคะ โปรแกรมนี้เน้นในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพเด็กค่ะ เรานำโปรแกรมนี้มาพัฒนาเป็นหนึ่ง ภายใต้ชื่อ Smart Kids Area เซเว่น ค่ะ ศูนย์สุขภาพจิตที่ เจ็ด ค่ะ มีบทบาทสำคัญในการออกแบบโปรแกรมนี้ พัฒนาโปรแกรมนี้ทดลองใช้ และวัดผลในที่สุดค่ะ ทุกท่านทราบไหมคะ นำสู่การเป็นนโยบายเขตสุขภาพค่ะ ภายใต้นโยบายเขตสุขภาพค่ะ เราขับเคลื่อนอย่างไร เราขับเคลื่อนอยู่สองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งค่ะ เรามีการสร้างกระบวนการผู้นำกลุ่ม ผู้นำกลุ่มคือใครคะ คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก คือครูอนุบาล เรานำผู้นำกลุ่มมาฝึกเพื่อที่จะนำโปรแกรมนี้ไปถ่ายทอดกับผู้ปกครอง เราสามารถสร้างผู้นำกลุ่มได้ครบทุกอำเภอในเขตสุขภาพที่ เจ็ด ค่ะ กระบวนการที่สองค่ะ โปรแกรมจะมีคุณภาพไม่ได้ เราจะต้องมีการออกแบบในเรื่องของการติดตามและสนับสนุนผ่านกระบวนการโคชชิ่งค่ะ เอ่อ เราได้มีการจัดอบรมโคชชิ่งภายใต้กระบวนการที่มีมาตรฐาน และนำสู่การติดตามเชิงคุณภาพค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อเรามีผู้นำกลุ่มแล้วมีโค้ชแล้ว ผู้นำกลุ่มค่ะ นำโปรแกรมนั้นไปใช้กับผู้ปกครอง พาผู้ปกครองทำที่บ้าน แล้วมีการติดตามที่บ้านค่ะ เรายึดเทคนิคว่าเราพาผู้ปกครองทำกับลูก ภายใต้เทคนิคที่บอกว่า พาผู้ปกครองทำซ้ำย้ำทวน เพื่อให้ผู้ปกครองเกิดความเอ่อเชี่ยวชาญและความเคยชินจนนำมาสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในการเลี้ยงดูลูกค่ะ ความสำเร็จของโปรแกรมเรานะคะ เรามีการดำเนินงานครบทุกจังหวัดในเขตสุขภาพที่ เจ็ด ค่ะ ครบทุกอำเภอ ครอบคลุม หนึ่งร้อยสี่สิบหก ตำบล และที่สำคัญค่ะ สี่พันห้าร้อย ครอบครัวค่ะ เข้าร่วมโปรแกรมเรานะคะ ยังไม่พอค่ะ ความสำเร็จของเรานะคะ สิ่งที่ภูมิใจที่สุดคือความยั่งยืนและต่อเนื่องค่ะ โปรแกรมเราพัฒนามาตั้งแต่ปี หกหก ปัจจุบันนี้ยังใช้อยู่และปัจจุบันก็ยังเป็นนโยบายสำคัญของเขตสุขภาพ เป็นนโยบายสำคัญของทุกจังหวัดค่ะ ทุกพื้นที่มีการบูรณาการงบประมาณด้วยกองทุนสุขภาพ สามารถพัฒนาโปรแกรมได้อย่างยั่งยืนค่ะ นอกจากนี้ยังไม่พอค่ะ เราได้ออกแบบการวัดและประเมินผลอย่างมีประสิทธิภาพภายใต้โครงการวิจัยประเมินผลค่ะ เราเก็บวิจัยประเมินผลทั้งสองรูปแบบทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ ผลวิจัยนะคะ พบว่า เด็กมีความฉลาดทางอารมณ์เพิ่มขึ้นร้อยละเจ็ดสิบเก้าค่ะ และเด็กมีพัฒนาการเพิ่มขึ้นถึงร้อยละแปดสิบเก้าค่ะ แต่สิ่งนั้นไม่ใช่แค่ตัวเลขค่ะ เราสัมผัสได้ว่ามีสายตาที่เปลี่ยนไป มีสายตาที่เข้าใจระหว่างผู้ปกครองกับเด็ก และพบว่าผู้ปกครองกับเด็กมีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นค่ะ นอกจากนั้นผู้ปกครองก็เปลี่ยนไปเช่นกันค่ะ ผู้ปกครองมีทักษะในการเลี้ยงดูลูกเชิงบวกมากขึ้นร้อยละหกสิบ มีคำกล่าวของผู้ปกครองนะคะ กล่าวไว้ว่า การเลี้ยงลูกไม่ใช่หน้าที่แต่เป็นความผูกพัน ผู้ปกครองรับฟังลูกมากขึ้น ให้เวลากับลูกมากขึ้น และพร้อมที่จะปรับพฤติกรรมของตัวเอง เพื่อให้ลูกมีพัฒนาการดีมากขึ้นค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากโปรแกรม Smart Kids Area เซเว่น นะคะ เมื่อผู้ใหญ่เปิดใจค่ะ เด็กก็จะเปิดความเป็นตัวเอง เมื่อผู้ใหญ่ให้เวลา เด็กก็จะให้ความไว้ใจค่ะ การสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่าง เอ่อ เด็กและคน เอ่อ เด็กและครอบครัวนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อนเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ของราคาแพงเลย แค่มีเวลาคุณภาพร่วมกันค่ะ สุดท้ายที่สุดนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะ เราไม่ได้แค่กำลังสร้างเด็กให้เติบโตตามวัย แต่เรากำลังช่วยให้ครอบครัวเติบโตไปอย่างมีคุณภาพด้วยกัน ขอบคุณค่ะ